อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่อง สิบแปด โวลต์นะครับ อ่าก็จะเป็นก้านแท้ Honda นะครับ งานก็จะเนียนหน่อยนะครับ ตัวนี้ ก้านแท้ Honda ก็จะมีเขามีคันเร่ง แล้วก็มีใบนะครับอ่าก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ มาทั้งเซต ทีนี้ในการแพ็คนะครับในกรณีที่ ประกอบเอง ได้บางส่วนนะครับ เราก็จะไม่ถอดชุดนี้ ไปนะครับ จะไม่ปลดสายจะไม่ถอดไป ก็จะไปแบบนี้นะครับ ก็คือจะห่อแบบนี้แล้วก็แต่ว่าจะถอดใบออกนะครับ ใบก็ถอดออกแล้วก็จะแนบไปด้วยนะครับมันชิ้นส่วนที่จะได้ไปนะครับอ่านี่นะ อันนี้มันเป็นมากับพร้อมพร้อมชุดก้านนะครับตั้งแต่ใบ ใบก้านนะครับแฮนด์แล้วก็สายสะพาย สายสะพายแบบบล็อกนะครับ แบบนี้ อ่านี่สายสะพายก็จะแนบห่อไปนะครับ แล้วก็จะมีชุดเครื่องมือนะครับ ชุดเครื่องมือห่อไปนะครับอันนี้ก็ชุดเครื่องมือ นะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จเครื่องชาร์จ แล้วก็จะแพ็คไปในกล่องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งลูก อันนี้คือแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับ ของของเซตนี้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็แฮนด์นะครับ เราก็จะวางแนบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะวางแนบไป ครับ แพ็คไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะใส่กล่องห่อไป ถอดใบถอดอตัวกาดนะครับ กาดก็ต้องถอดเพราะว่ามันจะกว้างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องถอดกาดด้วยนะครับ ก็จะห่อไปแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าไม่ถอดกาดก็ ถ้าใส่ได้ก็จะใส่นะครับ แต่ว่าน่าจะได้ถอดนะครับ กาดก็จะเป็นน็อตสองตัว นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเครื่องมือนะครับ ใส่กาดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เครื่องมือก็จะอยู่ในนี้ อ่าเครื่องมือมีไปให้อ่าถอดเครื่องมือออกมา เอาเครื่องมือนะครับ ประกอบนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัวนี้ด้านท้ายเราจะประกอบแฮนด์นะครับ มือจับ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ จะอยู่ทางขวา นะครับ ทางขวา อ่า แล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับ สวมเข้ามาครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ คลายน็อตให้หลวมนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็สวมเข้ามานะครับ อ่า เบื้องต้นขันไว้ดึงมือ อ่าก็ดันไปข้างหน้าหน่อย อ่า โอเค ฝั่งซ้ายก็เอาสวมเข้าไปครับ ครับ ก็จะมาเจอกันครึ่งทาง อ่า นี่ก็ขันน็อตล็อก ขันน็อตล็อก ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ ประแจ L ติดไปด้วยนะครับ แล้วก็ขัน ปรับเซต แล้วก็ขันล็อกตึงนะครับ ล็อกตึง ตึงเลยครับ ตึง ตึงแน่นเลยนะ ก็คือพยายามขันให้แน่นเลย ตึงมือเลย อ่า จับเอาด้านสั้นนะครับ เสียบลง แล้วก็เอามือจับตัวนี้หมุนแน่นเลยครับ แน่นเลย ตึงมือนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ตึงแรงเลยครับ อ่า ตึงแรงเลย ผู้ชายก็สัก ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งของกำลังแล้วกันเนาะ แต่ผู้หญิงก็ เกือบสุดแรงแล้วกัน <laughs> แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ ก็ใช้สักเกินครึ่งของกำลังแล้วกัน ให้แน่น แล้วก็จับโยกดู แฮนด์ อ่า แฮนด์ไม่หลวมนะครับ ฝั่งนี้ จับโยกดู อ่า ไม่หลวม โอเค แน่นนะครับ ทีนี้ ใบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า คนส่วนใหญ่เขาก็จะถอดใบเป็นนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นยังไงก็ทักมาถามอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการถอดใบ แล้วก็การใส่กาดนะครับ ใส่กาดก็จะมีประแจเป็นเป็นหกเหลี่ยมไปเหมือนกันนะครับ เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็ ไปคลายหกเหลี่ยมนะครับ คลายออกแล้วก็ประกบเข้า เนี่ยก็ได้ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ทีนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่ใบใส่กาดนะครับ กาดก็จะมีน็อตแค่สองตัวนะครับ เรา แสดงตัวอย่างคร่าวๆให้ดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นเป็นประแจ L ที่แถมไปนะครับ ก็จะเป็นการ ขันกาดนะครับ กาดยึดใบ กาดกันกระเด็นนะครับ อ่า ก็คลายออก ปกติเราก็ใส่ใส่คลายออกก่อนเนี่ย คลายให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ อ่านะครับ ทีนี้พอได้กาดมาก็เราก็จะใส่กาดนะครับ กาดตัวนี้ก็จะมีตัวประกบอยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็คลายน็อตออกนะครับ อ่าคลายน็อตออก อ่าเอาตัวประกบบนตัวรัดบนออก แล้วก็ยก อ่ายกก้านขึ้นนะครับ ช่วงที่ใส่จะเป็นช่วง สติกเกอร์เหลืองหรือว่าไม่ไม่ถึงแค่ไม่ถึงใบนะครับ แค่ไม่ถึงใบ แล้วก็เราก็ลอง ดูว่า เวลาที่เราวางลงพื้นเนี่ยตัวกาดมันค้ำยันหรือเปล่านะครับ ในระยะจับ นะแล้วก็เอาตัวประกบใส่นะครับนะประกบใส่ ใส่ปุ๊บก็มีน็อตไปด้วยนะครับนะ ประกบใส่สองตัวซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็นการประกอบก้านทั่วไป นะครับเพราะว่าเราใช้ก้านปกติที่เป็นของ เครื่องตัดหญ้า ที่เป็นตัวของ นะครับ Golden Golden Star นะครับตัวนี้ นะก็จะเป็นก้านอย่างดีนะครับงานเนียนแบริ่งดี หัวเกียร์ดีนะครับแข็งแรงดีด้วยนะครับ ก้านยี่สิบแปดนะอลูมิเนียมหนาสองมิลนะครับ ถามว่าหนักไหมก็รวมๆแล้วก็จะเบากว่าเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเป็น เป็นชุดมอเตอร์แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกใช้แรงขันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องขันแรงมาก ไม่หรือไม่ถึงครึ่งก็ได้ เอาแค่มันอยู่ อ่า เช็คดูมันอยู่นะครับ มันก็จะเป็นระนาบเดียวกัน นะครับ เนี่ยเป็นระนาบเดียวกันก็คือวางปุ๊บแฮนด์นะครับ อยู่แนวระนาบ อ่า สมมาตร แล้วก็กาดอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะเสร็จเรียบร้อยก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ อ่า แน็กใส่แบตเตอรี่หน่อย นะครับ เครื่องมือนี้มีไปให้นะครับในทุน อ่า การใส่แบตเตอรี่ก็สวมใส่ได้เลยนะครับ เสียบเข้ากับล็อกด้านข้างนี้ครับ อ่า โอเค ทีนี้พอ พอใส่แบตเตอรี่เสร็จจะมีเสียงอย่างนี้ครับ ทิด ทิด อันนี้คือปกตินะครับ ที่เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ อ่า เราจะเปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ อ่า พอเปิดปุ๊บไฟก็จะขึ้น อ่า แล้วก็จะมีเสียงติ๊ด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  แล้วก็เงียบนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน ตัวนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเร่งได้เลย อ่า ลองเร่งดู อ่า เร่งได้เบาได้ อ่า เร่งสุด เร่งกลางๆได้ ครึ่งๆได้นะครับ อ่า อ่า ตัวเลขตัวนี้มันวิ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาโชว์เนี่ย เปอร์เซ็นต์ตามโวลต์นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ตัวนี้กดปุ่มสามเหลี่ยมให้หน่อย อ่า ก็จะขึ้น องศานะครับ ในองศา ยี่สิบสาม เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในห้องแอร์นะครับ องศา ยี่สิบสาม คือองศาของ อ่า มอเตอร์นะครับ อ่า อุณหภูมิของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ นะ ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์แบต อ่า มีองค์อุณหภูมิแบต แล้วก็มีเลเวลแบตเตอรี่ แล้วก็กดอีกทีนึงครับ อ่า กดอีกทีนึงก็จะเป็นโวลต์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ กดอีกทีนึงก็จะวนไปวนมาก็เป็นอุณหภูมินะครับ หรือเราอยากปิดหน้าจอก็กดตรงปิดปึ๊บ อันนี้คือหน้าจอดับ ไม่ใช่ดับเครื่องนะครับ ตัวนี้แค่หน้าจอดับ เฉยๆนะครับ แต่เครื่องยังคงเร่งได้ปกติ ให้ดู เปิดหรือไม่ ไม่เปิดให้ดูที่ไฟตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ ให้ดูที่ไฟตรงนี้แทนนะครับ ว่าเปิดไหม ถ้าปิด อ่า ลองปิดให้ดู ปิดสวิตช์ปุ๊บ ปุ่มก็จะนูนออกมานะครับ ปุ่มนูนแล้วก็จะมีเสียงอย่างนี้ พอเราเลิกใช้เราก็ถอดแบตออกได้เลยครับ นะ ถอดแบต ถอดแบตปุ๊บ ก็ แล้วก็ยก ก็เอาเครื่อง เก็บได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็ถ้าเราใช้มางานมาร้อนๆแล้วก็อย่าเพิ่งชาร์จนะครับ ปล่อยให้พักเขาเย็นก่อน ถ้าร้อนนะครับ ถ้าร้อนหมายความว่าเราจับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยร้อน เราถือไม่ค่อยได้ นั่นคือร้อน แต่ถ้าจับแล้วอุ่นๆแล้วถือได้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของแบตเตอรี่ เพราะว่ามีการใช้งานกระแสมีการไหล ก็จะมีอุณหภูมิแค่อุ่นๆนะครับ แค่รู้สึกว่าอุ่น แต่ถ้าร้อนจนรู้สึกว่าจับจับไม่ได้ อุ้ยร้อนอะไรเงี้ยครับ ก็คือไม่ควรที่จะชาร์จทันทีนะครับ ก็ควรปล่อยไว้ก่อนนะครับ พักไปก่อนแล้วค่อยชาร์จนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยใช้งานแล้วก็ชาร์จไว้ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ หมายความว่าแบตเตอรี่ก็อยู่กลางๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีเม็ดให้ดู อันนี้คือเต็มนะครับ ถ้าเราจะ ไม่ใช้แบตเตอรี่เป็นระยะเวลาหลายวัน หรือเป็นเดือนเนี้ยแล้วก็ชาร์จไว้สักสองเม็ดก็ได้ นะครับพอกดดูสองเม็ดโอเค แล้วก็ปล่อยแบตเตอรี่ไว้ นะครับ ให้แบตเขามีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของระบบ ก็โอเคนะครับ เราก็จัดเก็บเครื่อง พอจะใช้งานแล้วก็มาชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จเสร็จก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เสียบปุ๊บเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีจอมีอะไรให้ดูด้วยนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้